สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านมาเจอกับผมอีกแล้วฟรี channel
อ้าว เข้าไปในเครื่องเหรออารัน นายเข้าไปในเครื่องเหรอ ใช่นายเปล่า
I S Y S S
ไหนวะ จิบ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 
เมื่อกี้เข้าไปในเครื่องใช่ไหมล่ะ
หลัง จากเรื่อง
I S
ผีสองเรื่อง
Y S S
มาดูผีแก้วผีกันนะครับ
อะไรที่ ว่าว่า A
ว้าว
I S Y S S
ตรงนี้เหมือนเขาจะเล่นผีที่ แก้วนะ
I S Y S S
ก็ดูนั่นดิ
โอ้ ย
I S Y S S
เฮ้ยแบบนี้เห รอ
I S Y S S
เออไอไอไออะไรอ่ะเออเออเอออ๋อแก้วโอ้โห
จะไป จนภัยแบบดิจิตอล
ว้าว
S
เดี๋ยวจะผ่านไปอย่างเร็วๆเลยนะ
S
แก้วจะอยู่ตรงไหนวะแก้วอยู่ตรงนี้ครับ
มันต้องเอาไปเลยก็อินในการ์ตูนอะมันจะเอาไปเลย
แล้วก็ เกือบปล่อยแก้ว
อืม
ขออัญเชิญผี อะไรกัน
ขึ้นไปชั้นบนเหรอลัน
แก้วหายไปแล้ว What the hell อะไรกัน เกี่ยวฮะเอ้ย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  อ่าคนนี้ก็ตาย What
คือลองเข้าไปอีกสิ
เฮ้ยไม่ใช่ประตูทางออก
ไหน
เฮ้ยคนนี้ทำไมมาตายตรงนี้อ่ะเอ๊ะปัดศพไอ้ What the hell จบแบบนี้เลยเหรอ
เอออลันอย่าตายนะ
เฮ้ยก็อิมก็อิมดูนั่นดิ
มากับวิญญาณเจ้าที่โอ้ยสว่างโคตร
เป้ ฟา
ว้าว
ฟาฟาฟาเป
ไม่เห็นหน้าตัวเองแล้วโอเคเห็นอยู่
ฟาฟา
อ่าโอเคมาตรงนี้ใช่ไหม เขาจะทำลายศาลเจ้า ปังปัง การออกเลย ว่าเขาบอกว่าไปกันเถอะ
ฟาฟาฟา
แล้วจากไอ้นี่นอนใช่ไหม ว่าเดี๋ยวก็จะมีวิญญาณมาแน่นอนแหละ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่นะ ไอคนที่ฆ่าไอตัว
อ๋อ อ๋อชัดชัดชัด โอเคชัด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 
ไอตัวที่ฆ่าคนนั้นที่ตายเมื่อกี้เปล่า
ใช่ มันไม่มีอะไรนี่
มันก็แค่ตาเฉย
ในตอนเช้า ว่าแต่ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนของฉันอยู่ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้อาจจะนอนไปแล้วก็ได้
ว่าฉันเล่นโทรศัพท์ดีกว่า ว้ายสงสัยจะไม่มีเมียมากวนนะ สนุกเลย
โอ้ยเฮ้ยก็อิม
ฮ่าฮ่าฮ่ายายายา เย้ เล่นอย่างสนุกเลย
ว้าว
ก็สนุก ว่าแต่ไอ้นี่มันจะเล่นโทรศัพท์ไปถึงไหนเนี่ย ปวดหัว
ทำไมไม่นอนมั่ง
แฟนเข้ามาแล้ว
บาบาบา
เอ๊ะ อืม
บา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 
เป็นมาจากไหนนะ
โอเคเขารู้สึกโอเค ใช่ไหม เดี๋ยวนะ
ทำไมไม่มีอะไรในกระจกอ่ะ
อ่ะ อืม มันมันก็ไม่
ทำไมมีเลือดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอ ต่อยเลย แฟนฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเออ อ้าอ้า คำเบบอก ก็ชัดแล้วแหละมันตัวขาด เชฟ เชฟ โอเคจบ
ยังไม่ได้โหลดก็อิม
โอเค
ไม่ใช่ของข้างบนนะดิ
โอเคเอาอันไหนดี
มันไม่มี
เอายายความเร็วแล้วกัน นี่ใช่ไหมแล้วก็มีข่าวแพร่ออกมาว่ามียายความเร็ว
ถ่ายถ่ายรูป
ก็เป็นแค่
ก็อิมพิมพ์เยอะ
เรื่องของ
สอนก็อิมหน่อยเร็ว มามามา
โอเคคราวนี้มันก็น่าจะเป็นแบบนี้ต่อมา บ้าทุกคนหลังจากที่คนนี้เขามาตรงนี้เขามาเจอที่ตรงนี้เจอลูกป้าแจ๊บเดอะคิลเลอร์
แค่มีแต่เกมนี้อ่ะ
ก็อิม
เอ๊ะใครไปไหนอ่ะ
เซเพโต
อ่ามาเจอข้างล่าง ดบเขียวกวบ
เซเพโตอยู่ไหนเซเพโต เนี่ย
นม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เกมเซเพโต
เกี๊ยว นมก๋วยเตี๋ยว ขอสักชามหนึ่งครับ
มันจะมีผู้หญิงกับผู้ชาย
อร่อยดีเอ๊ะเอ๊ะ
เซเพโต
เอ๊ะ